สวัสดีนักเรียนต่อไปเป็นแคลคูลัสตอนที่ 17 ต่อจากคราวที่แล้ว ตอนนี้เป็นการหาอนุพันธ์โดยใช้ สูตรนะคราวที่แล้วใช้นิยามตอนนี้ใช้สูตร ก็ นักเรียนก็ใช้ชีตเอกสารอันเดิมเปิดไป หน้าที่ 50 ครูอธิบาย ลัดๆสั้นๆเนาะ หน้าที่50หน้าที่50ก็คือการหาอนุพันธ์โดยใช้ฟังก์ชันพีชคณิตโดยใช้สูตรนะสูตรก็มีอยู่ประมาณ 8-9 สูตร การหาอนุพันธ์โดยใช้นิยามจะหายุ่งยากเนาะเขาก็ใช้สูตรไปแทนสูตรก็จะมีสูตรที่ 1 ถ้า f(x) เท่ากับ c y เป็นค่าคงตัวแล้ว f pi x เท่ากับ 0 หาอนุพันธ์ เราหาอนุพันธ์โดยใช้เครื่องหมายในคำว่า derivative เนี่ยอนุพันธ์แปลว่าค่าอนุพันธ์หรือ differentiation diff ก็คือค่าอนุพันธ์เราใช้ตัวย่อคือตัว d เพราะนั้น f อนุพันธ์ f pi x เท่ากับ 0 f x เท่ากับ c เราทำให้ดูนะ f x เท่ากับ c c ค่าคงตัว เพราะนั้นค่าคงตัว f x บวก h เอาอะไรมาแทนก็จะได้ค่าคงตัวเหมือนเดิมคือได้ตัว c เหมือนเดิม ตัวนี้ได้เป็นตัว c นี่ได้เป็นตัว c เหมือนเดิม เอาหาอนุพันธ์ใช้สูตรลิมิต h เข้าใกล้0ใช่ไหม f(x) บวก h ลบ f(x) ส่วน h เนื่องจาก f(x) บวก h ก็มีค่าเป็น c อันนี้ก็เป็นค่าเป็น c c ลบ c เป็น0 0 h เท่ากับ0ลิมิตของ0ได้0เพราะ0เป็นค่าคงตัวลิมิตของ0ได้0นะ h เข้าใกล้อะไรก็ตามแต่ลิมิตของ0ได้0เพราะ0เป็นค่า คงตัวลิมิตของค่าคงตัวได้ค่าคงตัวเราจำได้ไหม นะเนี่ยคงจำได้นะลิมิตของ c ลิมิตค่าคงตัว c x เข้าใกล้อะไรก็ตามแต่ ก็ได้ค่า c ลิมิตของ c ได้เป็น c เสมออย่างเงี้ยลิมิตของ c ได้ c ลิมิต เพราะนั้นลิมิตของ0ก็ต้องได้0ลิมิตของ0ก็ต้องได้0อ้าวต่อไปนี่คือสูตรที่1ผ่านไปตัวอย่างไปเติมเองเนาะ ลิมิตของ diff 3ให้ตัวย่อให้ตัว d อนุพันธ์หาอนุพันธ์ของ3 diff ของ3 by dx เท่ากับ0 diff ของ5ก็ได้0 diff ค่าคงตัวได้0ต่อไปสูตรที่2สูตรที่2ถ้า f นะ f x เท่ากับ x แล้วอนุพันธ์ f i x เท่ากับ1ถ้า y เท่ากับ x dy by dx ก็คือ dy by dx ใช่ไหม y เป็น x มัน dx by x เท่ากับ1อันนี้เป็นสูตรที่จะเขียนมาอีกแบบหนึ่งสั้นๆเนาะ พิสูจน์ การพิสูจน์ก็เขาทำให้ดู นะ พิสูจน์ให้ดูก็ นี่ ถ้า f(x) เป็น x f(x) บวก h ก็คือเอานี่ไปแทนที่ตัว x ใช่ไหมก็เป็น x บวก h วงเล็บนี้ไปแทนที่ f pi x ก็ลิมิต f(x) บวก h ลบ f(x) ส่วน h เมื่อ h เข้าใกล้0เนาะ f(x) บวก h ก็คืออันนี้แทนลงไป f(x) ก็คือ x แทนลงไปบวก x ลบ x หมดไปก็เหลือ h ส่วน h ใช่ไหม h ส่วน h หารกันได้1ลิมิตของ1ก็ได้1เพราะ1เป็นค่าคงตัว ลิมิตของ c ได้ c c เป็นค่าคงตัว เพราะฉะนั้นเราจึงบอกว่าถ้า y เท่ากับ x dy by dx ก็คือ dx by dx มีค่าเท่ากับ1สูตรที่2ที่2ก็ ใช้สูตรที่2ต่อไปสูตรที่3สูตรที่3เนาะ fx เท่ากับ x กำลัง n เมื่อ n เป็นจำนวนจริง f pi x เท่ากับ n อนุพันธ์ f pi x เท่ากับ n เอาไว้ข้างหน้า n คูณ x กำลัง n ลบ1ยิ่งหาอนุพันธ์เลขชี้กำลังยิ่งลดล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 งตัวแปรเลขชี้กำลังลดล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 งไปเรื่อยๆ n คูณ x กำลัง n ลบ1เอา n ไว้ข้างหน้าแล้ว x กำลังลดลงแต้มหนึ่งเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเราเขียนให้มันง่ายๆ dx กำลัง n by dx ก็เท่ากับ n x กำลัง n ลบ1นะสูตรที่3ต่อไปสูตรที่4สูตรที่5สูตร4สูตร5ก็คือ เป็นการ ดิฟผลบวกของฟังก์ชันก็เอาเข้าไปธรรมดา ใช่ไหม f บวก g f pi x ก็เท่ากับ f pi x บวก g pi x f ลบ g f pi x f pi x ลบ g pi x ก็คือดิฟอนุพันธ์ดิฟเข้าไปตามปกตินั่นเองไม่มีอะไรมาก ถ้าเราเขียนสูตร4สูตร5ให้ง่ายๆก็คือ อย่างนี้ สูตร4 5เนาะ du บวกลบ v เมื่อ uv เป็นฟังก์ชันเนาะก็เท่ากับ du by dx บวกหรือลบ dv by dx ดิฟเข้าไป หรือ5เดี๋ยวต่อไปเรียนถึงสูตรที่6เนาะ สูตรที่6สูตรที่6อ่ะเอาอธิบายตัวอย่างที่6 7ก่อนสูตรที่6ที่หลัง ตัวอย่างที่6 7นี่หาอนุพันธ์ดิฟเข้าไป ดิฟ x กำลัง2ลบ x บวก5หาอนุพันธ์ d by dx ก็คือ f pi x นะ เหมือนกันหรือเรียกว่า y pi ก็ได้ y ขีด y pi เรียกว่า y pi นะ ดิฟ x กำลัง2ลบ dx by dx d5 by dx ดิฟ x กำลัง2ก็คือ2เอา n มาข้างหน้าใช่ไหม2ในสูตรนี้ 2x กำลัง2ลบ1ลบ dx by dx เท่ากับ1ใช่ไหมใส่แทนไปดิฟ5 5ค่าคงตัวดิฟค่าคงตัวได้เป็น0ใส่เป็น0คำตอบก็คือ 2x ลบ1นี่ ง่าย ต่อไปตัวอย่างที่7 รูปฟอร์มนี้ y square root x บวก x บวก x กำลังสองส่วน square root x เราก็ต้องปรับฟังก์ชันให้มันดีซะก่อน อันนี้ฟังก์ชันนี้มันยังไม่ดี นะเขาบอกให้หาอนุพันธ์หา y prime ก็คือ dy by x นั่นเอง เราก็เอานี่ไปหารนี่ไปหารนี่ไปหาร นี่ตัวนี้หารกันใช่ไหมได้นี่หารเอาตัวส่วนไปหารตัวเศษทุกตัว นี่หารนี่ได้1 square root x หาร x หารด้วย square root x นี่ก็คืออย่างนี้ x หารด้วย x กำลัง1ส่วน2หารกันกับลบกันก็ได้เป็น x กำลัง1ส่วน2ในตรงนี้เนาะ ต่อไป x กำลังสองหาร square root x x กำลังสองหาร square root x ก็คือ x กำลัง1ส่วน2ใช่ไหม square root x กำลัง1อันนี้คือรากที่2ใช่เปล่า ก็เท่ากับ x กำลัง ของรากส่วนอันดับของรากส่วน2เนี่ย นี่รู้แล้วเนาะ มาจาก สูตรพวกนี้ จากตรงนี้ นะ อะไรเนี่ย x กำลัง n x กำลังลบ n เท่ากับ1ส่วน x กำลัง n ใช่ไหม จากตัวเศษมาลงเป็นตัวส่วนจากลบเป็นบวก หรือ x กำลัง n ถ้าเขียนออกมารูปตัวส่วนก็คือ1ส่วน x กำลังบวก n ก็เป็นลบ n กลับไปกลับมานะ จดเอาไว้เนาะ จดเอาไว้เลยมันใช้มากใช้บ่อยด้วย นะ โดยเฉพาะตรงนี้ นี่เป็นคุณสมบัติของเลขยกกำลังที่ต้องรู้ หรือ อธิบายตรงนี้เนาะ เขียนตรงไหนดีเขียนตรงนี้แล้วกัน รากที่ n ของ x กำลัง m รากที่ n ของ x กำลัง m ก็จะได้เป็น x กำลัง m หาร n เนี่ยอย่างเงี้ย นะ ตกลง ก็ อันนี้รากที่2ของ x ใช่ไหมก็เป็น x กำลัง1ส่วน2หารกันกำลังลบกันก็เป็น x กำลัง3ส่วน2ก็เขียนตรงนี้ เสร็จแล้วก็หาอนุพันธ์ดิฟเข้าไป d1 by dx ได้0ใช่ไหมดิฟค่าคงตัว1ค่าคงตัวดิฟค่าคงตัวได้0 dx กำลัง1 dx กำลัง ผิดแล้วกูผิดแล้วเนี่ย dx กำลังเศษ1ส่วน2 by dx ใช่ไหม ผิดแล้วผิดแล้วผิดแล้ว แก้อ้าว N x กำลัง1ส่วน2 n คือ1ส่วน2 x กำลัง1ส่วน2ลบ1 2ลบ1เนาะ dx กำลัง3ส่วน2ก็คือ3ส่วน2 x กำลัง3ส่วน2ลบ1อันนี้ได้เป็นเศษ1ส่วน2 x กำลัง1ส่วน2ลบ1ใช่ไหมต้องติดลบใช่ปะลบเศษ1ส่วน2 2นะ ตอบตรงนี้ผิดแล้ว ดีมาทวนใหม่นะเนี่ย รีบทำไปเลยผิดเลย เอ้า เพราะฉะนั้นหาอนุพันธ์ต่อค่าที่ต่อ ก็จะได้ค่า เท่ากับ1ส่วน2 x กำลังลบ1ส่วน2ก็คือลงมาเป็นตัวล่างนะ ก็คือ1ส่วน x กำลัง1ส่วน2ใช่ไหม บวก3ส่วน2 x กำลัง3 2ลบ1ก็ x กำลัง1ส่วน2ลอกมานะ1ส่วน2อันนี้ก็คืออะไร รากที่2ใช่ไหมอย่างเงี้ย x กำลัง m ส่วน n ก็คือรากที่ n เอาตัวส่วนเป็นดับของรากรากที่2ของ x กำลัง1บวก3ส่วน2อันนี้ตัวเศษนะตัวเศษ x กำลัง1ส่วน2ก็คือรากที่2ของ x กำลัง1ก็ตอบได้แค่นี้ตอบแล้ว อ่ะทำให้ดูแล้ว2ตัวอย่าง ต่อไปก็ดูแบบฝึกหัด เดี๋ยว ดูต่อดูสูตรที่6สูตรที่6นะก็ไม่มีอะไรมากสูตรที่6นี่เรียนเยอะหน่อยนะ6สูตรเลย สูตรที่6เขาบอกว่า ถ้า c เป็นค่าคงตัว c เป็นค่าคงตัวนะ f เป็นอนุพันธ์ f เป็นอนุพันธ์ได้ที่ x c f pi x ก็เอา c ไว้ข้างหน้าแล้วก็หาอนุพันธ์เข้าไป ถ้าครูเขียนง่ายๆนะเขียนง่ายๆสูตรที่6ถ้าเกิด y เท่ากับค่าคงตัว แล้วก็ f c c u อะไร u เป็นฟังก์ชัน c u u ฟังก์ชัน y เท่ากับ c คูณ u u เป็นฟังก์ชันเนาะ เพราะฉะนั้น dy by dx เท่ากับ dcu by dx u เป็นฟังก์ชันนะ จะเท่ากับเอา c ข้างหน้า c แล้วก็หาอนุพันธ์ du by dx ไปเลยแค่นี้เอง นะ ไม่มีอะไร ถ้า ค่าคงตัวอยู่ข้างหน้าของฟังก์ชันเราก็เอา dc ฟังก์ชันใช่ไหมแล้วก็เอา c ไว้ข้างหน้านะเครื่องหมายหน้า diff แค่นี้ สูตรที่6มีแค่นี้อันนี้ว่าเรียน6สูตรวันนี้ ที่6อ้าว ก็มาดูตัวอย่างจะได้เข้าใจ อย่างนี้ d 5x กำลัง3เราก็หาอนุพันธ์ dy by dx ก็เท่ากับ5ไว้ข้างหน้า5 dx กำลัง3 by dx นี่เอง5ต่อไป dx กำลัง3ก็เอา3มาใช่ไหม 3x กำลัง3ลบ1ใช่ไหม นี่กับนี่คูณกันก็เป็น 15x กำลัง2ได้คำตอบ แค่นี้เอง นะ dy x เท่ากับ 15x กำลัง2เพราะนั้นสังเกตดูเนี่ย15ก็มาจากอะไรเอา5คูณ3ไปเลยเพราะนั้นกำลังมาคูณตัวค่าของตัวข้างหน้าไปเลย นะเพราะยังไงมันต้องคูณแง่ๆอยู่แล้ว5คูณ3ไปเลย อ้าวตัวอย่างที่9อธิบายตัวอย่างที่9นะ นี่ผ่านมา13นาทีได้มาถึงสูตร6นี่แสดงว่าไปเร็วมากนะไปเร็วพอสมควร อ้าว ตัวอย่างที่9 y เท่ากับ 3x กำลัง5บวก 2x กำลัง3ลบ 3x กำลัง2บวก1หา dy by x นี่ ก็ดิฟเข้าไปใช่ไหมหาอนุพันธ์เข้าไปดิฟตรงนี้แต่ละตัวแต่ละตัวตัว by dx นี่ เอา3ไว้ข้างหน้า3ไว้ข้างหน้านี้3เอา2ข้างตัวข้างหน้า2ตรงนี้ เอา3ข้างหน้าก็มาตรงนี้ใช่ไหม3ข้างหน้าซะ d 1 by x ก็ได้เท่าไหร่3 dx กำลัง5 dx กำลัง5ได้อะไร ได้เป็น 5x กำลัง5ลบ1เหลือ4ลดลงแต้มหนึ่ง บวก2เอากันไว้ dx กำลัง3ก็คือ 3x กำลัง3ลบ1เลยกำลัง2ยิ่งหาอนุพันธ์ยิ่งดิฟกำลังยิ่งลดลง ลบ3 dx กำลัง2ก็ได้ 2x กำลัง2ลบ1ใช่ไหมเหลือ1ดิฟค่าคงที่ดิฟ1ได้เป็น0ต่อไป ต้องคูณแน่ๆอยู่แล้ว5คูณ3ใช่ไหมคูณแน่ๆอยู่แล้ว5คูณ3เป็น 15x กำลัง4 3คูณ2แน่ๆนี่ไง3คูณ2เป็น 6x กำลัง2เอา2กับ3คูณกันแน่ๆ2คูณ3เป็นลบ 6x 0ไม่ต้องใส่คำตอบก็คือได้แค่นี้ 15x กำลัง4บวก 6x กำลัง2ลบด้วย 6x ดิฟค่าคงตัวได้0 นี่คือ dy by dx หรือจะบอกว่า f pi x ก็ได้ หรือจะบอกว่า y pi ก็ได้ นะหรือ diff ฟังก์ชัน fx by dx ก็ได้ บอกไงก็ได้แต่ที่นิยมก็นิยมอย่างเงี้ย dy by dx นะ นิยมใช้ แล้วก็นิยมใช้ตัวนี้ f pi x y pi ก็ใช้เหมือนกัน ตัวนี้ไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ ต่อไปแบบฝึกหัด นี่แบบฝึกหัด ทำมาให้เบิกบานเลย6เป็นค่าคงตัว ดิฟค่าคงตัวได้0ใส่ไปเลยถูก ดิฟลบ 10x ก็ลบ10ไปข้างหน้าลบ10 dx เท่ากับ1ลบ10คูณ1ได้ลบ10คูณ1ได้ลบ10ข้อ2ข้อ3หาอนุพันธ์ใช่ไหม d 6 by dx diff 6ค่าคงตัวได้0ก็ลบ dx by dx เท่ากับ1ลบ7คูณกับ1ข้ออื่นไปทำเองเนาะทำเองมั่ง ต่อไป เดี๋ยวครูอธิบายข้อที่8ข้อ8เอานี้กัน ข้อ7ครูจะให้ดู ดิฟ 4x กำลัง3เธอก็เอาใส่3คูณ4ไปเลยใช่ไหม3คูณ4ไปเลยถ้าเราลัดๆนะ เนี่ย3คูณ4 3คูณ4เป็น 12x กำลัง3ลบ1 x กำลัง2 2คูณ4ได้ 4x กำลัง2ลบ1 5 dx by dx เท่ากับ1ดิฟลบ8ได้0นะข้อนี้ ถ้าทำลัดๆเอาข้อ8เราก็เปลี่ยนแบบฟอร์มซะก่อนเปลี่ยนรูปฟอร์ม t คูณเข้าไป 12 t t คูณนี้เข้าไปได้ ลบ t t ส่วน t กำลัง2ก็คือ t กำลังลบ1เนาะ ตรงเนี้ยคูณเข้าไปมันเป็น 12t ลบ t ส่วน t กำลัง2หารกันกำลังลบกัน ตัวนี้ลบกันก็ได้ แบบนี้ 12t ลบ t กำลังลบ1ได้เป็นตัวนี้ เราทำให้รูปฟอร์มเป็น t กำลัง n นี่ หาอนุพันธ์ดิฟเข้าไปเนาะ dy by dt ก็เท่ากับ 12t dt by dt เท่ากับ1 12คูณ1ได้12ดิฟตัวนี้เข้าไปดิฟ dt กำลังลบ1 by dt ก็ n คือลบ1เนื่องจากมันลบใช่ไหมก็ลบของลบ t กำลังลบ1ลบไปอีกแต้มหนึ่งใช่ไหม ลบ1เป็นลบ ลบลบเป็นบวก t กำลังลบ2ก็คือ12ส่วน1บวก t กำลัง2ข้ออื่นนักเรียนไปทำเองนะ เดี๋ยวอธิบายข้อ12สักนิดหนึ่ง ข้อ12เนาะ นี่ x กำลัง5ลบ 3x บวก 5x ลบ2เราก็เอาลบ 3x กับบวก 5x กลายเป็นบวก 2x ซะก่อน ใช่ไหม5ลบ2 5x ลบ 3x ก็เหลือ 2x ก็เป็น x กำลัง5บวก 2x ลบ2เอานี้ไปหารออกมา หารมาได้อย่างนี้ใช่ไหม หารเอา x กำลัง2ไปหารตัวหน้าตัวกลางตัวท้าย หารมาก็ได้อย่างนี้ตัวนี้หารตัวนี้ได้อย่างนี้ อันนี้ได้นี้ใช่ไหม ปรับฟอร์ม เป็นตัวนี้ x กำลัง5 x กำลัง2ได้ x กำลัง3บวก 2x อันนี้หารนี่หารกันกันลบกันใช่ไหม1ลบ2ก็ลบก็ได้บวก 2x กำลังลบ1 นี้ได้ลบ ส่วน x กำลัง2ข้างล่างขึ้นไปข้างบนตีไปข้างบนเป็น x กำลังลบ2พอปรับรูปฟอร์มได้แล้วก็หาอนุพันธ์ไปเลย dy by dx diff เข้าไป diff x กำลัง3บวก2 dx กำลังลบ1ลบ2 dx กำลังลบ2หาอนุพันธ์ออกมาทำหน่อยก็ได้ diff x กำลัง3ใช้สูตร <coughs> นี่เนาะ สรุปสูตร diff x กำลัง n ใช่ไหม diff x กำลัง n n x กำลังลบ1 เพราะฉะนั้น diff x กำลัง3ก็ได้ 3x กำลัง3ลบ1เอา n มาคูณนี่ใช่ไหมลบ1คูณ2ก็ได้เป็นลบ2ใช่เลย x กำลังลบ1ลบ1ลบ2มาคูณนี่ใช่ไหม นี่ลบ2เอาลบ2มาคูณตัวนี้ลบลบ2 x กำลัง n ลบ1ก็คือลบ2ลบ1นี่ แบบนี้เอง จากสูตร diff x กำลัง n นะ dx กำลัง n by dx ได้เป็น n คูณ x กำลัง n ลบ1ให้สูตรนี้ สูตรที่3นะ ก็ได้เป็น 3x กำลัง2ลบใช่ไหม 2x กำลังลบ1ลบ1ก็เป็นลบ2ลบคูณลบเป็นบวก ใช่ไหม ลบคูณลบเป็นบวก2 2 4ลบ4ได้เป็น4ได้บวก4 x กำลังลบ2ลบ1มันก็เป็นลบ3ต่อไป x กำลัง2 x กำลังลบ2ลงมาข้างล่างกำลังให้เป็นบวกดีกว่า บวกด้วย4 x กำลังลบ3ลงมาข้างล่างก็เป็น x กำลัง3ก็ตอบแค่นี้ ตอบแค่นี้เอง นี้คือคำตอบ การบ้านก็ไปทำข้อ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ข้อ1ข้อ12แล้วก็ถึงข้อ
ปัญหาที่มันเกิด
13เนาะข้อ1ถึงข้อ13
ตำแหน่ง partner ที่ลูกอยากได้ กำลังจะพังเพราะมึง เผลอๆนะ
ก็ทำแค่นี้เนาะ
อนาคตการเงินลูกก็จะพัง
อันนี้สูตรที่นักเรียนต้องสรุปก็สรุปสูตรในสูตรนี้ เดี๋ยวไว้ถ่ายให้ดูก็ได้นักเรียนหรือจะจุดภาพจดเอาไว้ควรจะจดเอาไว้เนาะ เนี่ย ข้อ6เนี่ย C C U Y กับ C U U เป็นฟังก์ชันที่ หาอนุพันธ์
แม่อยากเห็นลูก
ได้เนาะหาอนุพันธ์ได้
อยากเห็นลูก
D C U ก็เอา C U ข้างหน้าอันนี้ไม่มีอะไร
ที่จะมาเป็น
6 สูตรนะ มันก็จะเน้น3สูตรสูตร1 2 3เองสูตร4 5ก็คืออนุพันธ์ diff เข้าไป diff เข้าไป
ตลอดเวลา
16ก็เอาค่าของตัวไว้ข้างหน้าแล้วก็ค่อย diff นั่นเองไม่มีอะไร ที่เราใช้ก็เน้น3สูตรเนี่ย สูตร4สูตร4 5 6ก็เป็นต่อเนื่องกันไปนะ อ่ะ คงพักแค่นี้เนาะ